ได้ยินปะ ถ้าได้ยินก็บอกด้วยนะ สวัสดีครับทุกคนนี่คือผมนะ PaulJ Channel เหมือนเดิมวันนี้มาได้กันที่ชื่อว่า Cat Simulator EP ที่ 3 แล้วนะฮะใครเห็นโลโก้ผมบ้างที่ผมอัปเดตไป ผมได้ซื้อเสื้อพี่นิวไป 5 Robux เหลือแค่ 2 Robux เอง นอกเรื่องละเอาละเข้าเรื่องกันต่อ อันนี้เดี๋ยวผมขอแค่เล่าให้ฟังนะเป็นวันนี้จะเราทำ5 quest กันนะฮะ วันนี้ไม่มีน้องมากวนนะ เพราะว่าน้องเนี่ย สงบสติอารมณ์เพราะว่าพาวชอบอะไรเล่น ด่าผมบ่อยมากมากเลยนะทุกคน ผมก็เลยบอกพาวแบบ ถ้าแย่ขนาดนี้ไปให้พ้นเลยแบบเนี้ย คือแบบขำอะ มานี่ขอจัดการเจ้าตีตัวเตี้ยก่อน ลงมาเตี้ยก่อนลงมาเตี้ยเอ้ยเดี๋ยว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  ถ้าตาย รอบนี้เอ้ยมานี่เลยเอ้ยจะฆ่า เขาเหรอ เออ ฆ่าก็ดีแล้ว ตายจะตายแล้วโอ้โห เสียงผ้าของผมดีป่ะครับงั้นช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะทุกคนจะได้ทำต่อไป โอ้ โอ้แมงมุมลายตัวนั้นฉันมันหลุดสงสารเหลือทน <laughs> เพลงเด็กๆเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเกือบเห็นแล้วไง โอเคปึ๊บ เออ เก็บเรียบร้อย ตายคือจบคลิปนะ อันนี้คือที่ 2นะตอนนี้ มา ยาโอเคฟึบ เออ นี่ เอาไป อันนี้ไปกิน เออ ได้ตัวหนึ่งละ ตัวไหนมันวิ่งไปหา เดี๋ยวหาแมงมุมแป๊บหนึ่งนะ แมงมุมมัน คือเข้าใจไหมในโลกเราในโลกของแมวจะเห็นแมงมุมยากเกินเกินนะ โอ้ my god วันนี้เดี๋ยวขออัดซีซั่นเดียวไปก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะไปวัดนะคะเพราะว่าวันนี้วันเกิด อาผมนะ คือ อาผมนะ คือผมจะไม่บอกชื่อหรอก เดี๋ยวความแตกหมด เดี๋ยวความแตกหมด เดี๋ยวความแตกหมดไม่อยากให้รู้ความลับหรอก เพราะว่ามันมีเฉพาะญาติญาติของผมเท่านั้นที่จะรู้ความลับได้ เก็ตปะอ่ะ เข้าเรื่อง ตะกี้เหมือนไปหาพวกตรงไหนอะ ไอ้พวก แล้วพวกมันอยู่ไหน นี่ปะ หาก้อนหิน ก้อนหินเป็นแมงมุมอะไรเนี่ย แล้วแมงมุมไปไหนเนี่ยตัวหนึ่งอะ เอ้ยเอ้ยนี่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 เจอแล้วเจอแล้ว โอเคย่องย่องเออโชว์เลือดเมื่อไหร่ย่องเมื่อนั้น เออ ฟึบเออไปแล้ว เอออยากจะตายใช่ไหมเออ เรียบร้อย quest ต่อไปน่าจะเป็นอาหารกับสำหรับครอบครัว ผมบอกแล้วไงว่าไม่ต้องถูกแน่นอน <laughs> โอเค ปึ๊บ เก็บกินไข่ด้วย แมวชอบกินของอยู่แล้วถ้ามันหิวอ่ะ ไปเยอะ แล้วไป ถ้าเห็นนี่คือเสียเวลาเปล่าหมด มาแอปเปิลกิน แอปเปิล โอเคได้ quest นี่คือเร็วมากมาต่อไป quest ที่ 4หนู เจ้าหนูเมื่อกี้ผมฆ่ามันนะ2ตัวแต่มันตายไปตัว2ตัวแต่ยังโอ้โห เลนเหลืองไม่เอาเลนเหลืองไม่เอา เออ นี่เนี่ย เป็นไงล่ะยังซ่าอีกแล้วป่ะนะฮะ โอเคหนูอยู่ในโรงนาอีกแล้ว เฮ้ยต้องมีคู่แน่นอนอยู่ในโรงไม่มี เฮ้ยต้องเดี๋ยวนี้ต้องหาที่ตั้งหลักก่อน โอเค ลงมันไม่เป็นอะไรนะ ปึ๊บคู่เองอยู่ไหน อยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวก่อนคู่อยู่ไหน เมื่อกี้ผมเห็นคู่มันนะ แล้วคู่มันที่จับคู่มันเป็นอะไร อยู่ไหน นี่ก่อนนะผมขอหาแป๊บหนึ่งนะ เมาส์ แล้วก็ เมาส์อยู่ไหนเอ้ยไม่ใช่ เรียกเป็นภาษาอังกฤษเลยค่ะทุกคนก็แง่ละผมเรียนห้อง MEP นี่แหละ <laughs> แปลกเด็กสมัยนี้ผมแปลกมากแปลกใหม่มากเลยทุกคนตอนเนี้ยเดี๋ยว หาแป๊บหนึ่งนะว่าหนูอยู่ไหนเจ้าหนูอยู่ไหน ฉันอยากมัมเธอฉันมัมอยากมัมฉันอยากมัมมัมมัม ฉันอยากมัมเธออันนี้แมงมุมเอ้ยนี่ไงเจอหนูแล้ว ไอ้สองตัวติดกันเลย มาตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อนตัวสุดท้ายตัวนั้นโชคดีไปก่อน เออ ไม่โดน damage แต่ผมฆ่า แน่นอนต่อไปก็ อาหารนั่นไงผมบอกแล้วต้อง ดาวถูก โธ่ไม่เอานะโฆษณามา Adopt your little hamster ไม่ เห็นทุกคนอาจจะสงสัยว่าจุดสีเขียวมันคืออะไรจุดสีเขียวหมายถึงไมโครโฟนนะเดี๋ยวให้ดู มันจะอัดหยุดอัดปะไม่หยุดนี่ตัวไมโครโฟนนะอันนี้เป็นเครื่องอันนี้เป็นรุ่นใหม่นะอันนี้ผมอัปเดตซอฟต์แวร์ก็เลยเป็นรุ่นซอฟต์แวร์ใหม่นะก็เลย มีระบบแบบนี้ขึ้นมานะ ฉะนั้นไม่อยากให้ทุกคนงงว่าจุดสีเขียวนั่นคืออะไรแบบเนี้ย ของพ่อผมก็มีแบบเนี้ย คือมันแบบ Amazing มากเลยครับทุกคนโอเค quest สุดท้าย ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครชอบเกมนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วบ๊ายบายจ้า